นอกจากเรื่องของกำลังพลนอกจากเรื่องของประชาชนแล้วเด็กๆที่เขาไม่ได้ไปโรงเรียนก็มีความสำคัญเหมือนกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ยังไม่แน่นอนตอนนี้กำลังส่งผลกระทบด้านการศึกษาครับโรงเรียนหลายแห่งยังคงปิดเรียนต่อเนื่องเข้าสู่สัปดาห์ที่ 4 แล้วเด็กนักเรียนก็มีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เขาเคยใช้ชีวิตอยู่ในรั้วสถาบันการศึกษาครับ ดูภาพบรรยากาศที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ทีมข่าวคุณอัฟนันอับดุลเลาะห์ลงพื้นที่ไปสังเกตการณ์คือโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ยังปิดอยู่ครับเพราะว่ามีสภาพความเสียหายจากการปะทะกัน กำแพงโรงเรียนก็ถูกยิงไปด้วยนะครับมีร่องรอยความเสียหายส่วนสนามหญ้าก็ถูกทิ้งร้างครับห้องเรียนของนักเรียนถูกล็อกและก็ยังไม่มีเด็กๆเนี่ยมาโรงเรียนครับ มีข้อมูลจากอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งเปิดเผยบอกว่าส่วนหนึ่งมาจากความเสียหายจากสะเก็ดระเบิดภายในโรงเรียนร่องรอยธงชาติที่โดนสะเก็ดระเบิดนี่เป็นภาพตอกย้ำของคนในพื้นที่เป็นภาพตอกย้ำของครูและก็นักเรียนในโรงเรียนที่เป็นการบอกว่าโรงเรียนแห่งนี้ยังไม่มีความปลอดภัยครับ
อันนี้อยู่ในยุคปไหน
อนุบาล3
อนุบาล3มีการบ้านไหมครับ คุณครูให้การบ้านหรือเปล่าแล้วได้ทำหรือเปล่า ทำหรอไอ้บ้านอยู่ตรงไหนบ้านไปไปดูบ้านดีกว่านะฮะไปที่บ้าน ไปไปเดี๋ยวไปดูที่บ้าน ไหนมีการบ้านไหมครับวันนี้ อ๋อเป็นใบงานใช่ไหมครับ
เมื่อวานนี้ครับเด็กๆที่เขายังไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ยพาคุณอัฟนันเนี่ยเดินทางลงพื้นที่ไปดูวิถีชีวิตไปดูการใช้ชีวิตของเด็กๆนะครับจุดนี้เนี่ยอยู่ไม่ห่างไกลจากโรงเรียนมากนักส่วนใหญ่อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ครับกิจกรรมที่เด็กๆเลือกที่จะทำระหว่างปิดเรียนก็คือการระบายสีตามภาพคัดลายมือฝึกอ่านออกเสียงนี่คือการบ้านที่เด็กๆทำระหว่างรอในการที่จะกลับไปโรงเรียนตามปกติครับ
อันนี้เนี่ยคุณครูเขาให้ทำอะไรครับ อันนี้ใบนี้คุณครูเขาให้ทำอะไร ให้ทำอะไรนะครับ
ระบายสี
ให้ระบายสีในรูปนี้มีภาพอะไรบ้าง
ทหาร
ครับ ทหารทำอะไรอยู่ครับ
กอดชายแดนแล้วก็
มีธงชาติอันนี้อะไร ปราสาทนะครับเนี่ย
F16 เครื่องบินรบ
เครื่องบินรบ เครื่องบินรบอะไรครับ F16 แล้วก็อันนี้ เป็นรถถัง
นี่ก็เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งที่พอจะทำได้ระหว่างที่เด็กๆยังไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับมีเสียงสะท้อนของผู้ปกครองที่มีลูกวัย2 ขวบเขาบอกว่าก่อนที่จะมีการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาส่งลูกไปอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับไปเรียนรู้ไปอยู่กับครูไปอยู่กับเพื่อนๆระหว่างที่ผู้ปกครองต้องออกไปทำงานแต่จนถึงตอนนี้เข้าสู่สัปดาห์ที่ 4 แล้วลูกก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านครับโดยไม่รู้ว่าจะได้กลับไปเรียนอีกครั้งเมื่อไหร่ครับ
ตรงที่โรงเรียนปิดแบบนี้มันดีกว่าโรงเรียนเปิดไหมในช่วงสถานการณ์
ถามว่าดีไหม ก็ดีที่ว่าได้อยู่ในสายตาเรา เวลาเกิดอะไรขึ้นเราก็จะได้พาอพยพทัน แต่ว่าในเรื่องของการเรียนนี้ค่ะ กลัวแบบมีผลกระทบว่าน้องเขาจะเรียนไม่ทัน เพราะว่าเขากำลังแบบเพิ่งขึ้นป.1ค่ะ เริ่มที่จะหัดอ่านหัดเขียน หัดบวกเลขเนี้ยค่ะเขากำลังเริ่มจำได้แล้วทีเนี้ยมันหยุดชะงักไป ก็กลัวแบบว่าจะไม่ทันเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยค่ะ
เมื่อวานนี้คุณอัฟนันยังได้ลงพื้นที่ไปในชุมชนนะครับก็พบว่ากิจกรรมของเด็กๆในชุมชนแห่งนี้ก็ยังคงเน้นไปที่เรื่องของการทำกิจกรรมในบ้านเช่นวาดรูปเล่นเกมโทรศัพท์ทำแบบฝึกหัดที่รับจากครูที่โรงเรียนมา หลายครอบครัวเนี่ยสะท้อนตรงกันบอกว่าสถานการณ์ที่ยังไม่น่าไว้วางใจแม้ขณะนี้มีข้อตกลงหยุดยิงแล้วทุกคนสามารถกลับมาอยู่ในบ้านได้แล้วก็ตามแต่ก็ได้แต่หวังนะครับบอกว่าเสียงปืนเนี่ยจะไม่กลับมาดังขึ้นอีกครั้งและก็หวังว่าเด็กๆในชุมชนแห่งนี้จะได้กลับไปใช้ชีวิตในรั้วสถาบันการศึกษาโดยเร็วที่สุดด้วยนะครับ